ที่จังหวัดตรังฝนตกหนักพ่นพิษทำเครื่องบินลงจอดไม่ได้ ต้องเหินฟ้าเติมน้ำมันสนามบินที่หาดใหญ่ทำดีเลย์ 2 ชั่วโมง ขณะที่ผู้โดยสารรอขึ้นเครื่องพบสุนัขอยู่บนทางวิ่ง เจ้าหน้าที่ต้องใช้รถขับไล่ออกจากทางวิ่งอย่างเร่งด่วน ผู้สื่อข่าวรายงานวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 เครื่องบินของสายการบินไทยไลออนแอร์เส้นทางดอนเมืองตรังเที่ยวบินที่ SL 824 ออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองเวลา 7:35 น.และกำหนดเวลาถึงท่าอากาศยานตรังเวลา 9 นาฬิกา มีเหตุให้ต้องล่าช้ากว่ากำหนด เนื่องจากติดสภาพอากาศที่มีฝนตกหนักและมีลมแรง โดยเที่ยวบินดังกล่าวล่าช้ากว่ากำหนดประมาณ 2 ชั่วโมงเศษ ซึ่งเครื่องบินมีผู้โดยสารตามการจองจำนวน 177 คน เดินทางจริง 172 คน ซึ่งทางสายการบินได้เตรียมอาหารไว้บริการผู้โดยสาร ซึ่งผู้โดยสารไม่มีปัญหาอะไร เพราะเข้าใจดีว่าสภาพอากาศไม่เป็นใจ เป็นอุปสรรคต่อการลงจอด